เรียนภาษาตุรกีสิบประโยค Günaydın อรุณสวัสดิ์ İyi günler สวัสดีตอนกลางวัน İyi akşamlar สวัสดีตอนเย็น İyi geceler ราตรีสวัสดิ์ Nerede ที่ไหน Nasıl อย่างไร Var มี Yok ไม่มี Nereye gidiyorsun เธอกำลังไปไหน Burası Thailand ที่นี่ประเทศไทย ถ้าไม่อยากพลาดการเรียนภาษาตุรกี อย่าลืม follow กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ